สวัสดีครับ แฟนคลับโชคลาภ12 ราศีครับณัฐการแก้วเพิ่มมาพบท่านเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ ตั้งแต่จัดโปรโมชั่นนะครับค่าดูดวงราคา 1,000 2,000 ลดเหลือ 199 คนมาดูกันเยอะนะครับก็เลย งานยุ่งหน่อยนะครับไม่มีเวลาทำคลิป ขออภัยด้วยมาช้าเหมือนเดิม นะมาช้าดีกว่าไม่มานะช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยคิดจนหัวแทบระเบิดนะครับเพื่อที่จะกลั่นกรองตัวเลขมาให้ท่านนะครับ ยังไงงวดที่2งวดก่อนโน้นถูกติดกันนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับแต่ก็มีคนที่เคยถูกหวยก็โอนตังมาให้ใช้มันทำบุญนะครับ ไงฝากร่วมทำบุญกันนะครับเวลาถูกหวยก็ต้องหมั่นทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันนะครับ เพราะการที่จะ ได้โชคได้ลาภเนี่ยนะครับต้องสร้างบุญบารมีนะครับ นะก็อย่างที่เคยคุยไว้แต่แรกนะครับก็ส่วนหนึ่ง 10% ให้พ่อแม่นะครับ อีก 10% ก็ ช่วยโอนมาค่าทำบุญนะครับผมต้องหมั่นทำบุญเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อที่จะหา ครูอาจารย์ท่านจะได้ให้โชคให้ลาภพวกเรานะครับ เหมือนกับปี 62เนี่ยทำบุญเยอะนะครับปี 62 เข้า3ตัวตรงไป ประมาณ 4-5 งวดนะครับ2ตัวตรงไปก็ไปเกือบ10 งวดนะ โอเคปีนี้ก็เป็นปีที่ ดวงให้หวยผมก็เริ่มมาแล้วนะครับปีที่แล้วไม่ดีปีนี้ดวง การเงินดวงด้านโชคลาภให้หวยก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะช่วงกุมภา16 กุมภาก็ให้ถูก3ตัวตรงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ603นะครับงวดนี้ก็รู้สึกจะมั่นใจนะครับมีสิทธิ์ลุ้น3ตัวตรงนะครับ หวยออกวันพรุ่งนี้ตรงกับวันอังคารแรม6ค่ำเดือน7ปีฉลูนะครับ มาดูเลข ทางราศีจากเลขเด่นๆก็มีเลข7ยังเป็นเกษตรอยู่ยืนพื้นมา2งวดแล้วนะครับเลข7เด่นมากเข้มแข็งนะครับ ยาวนาน ออกบ่อยมากแล้วงวดนี้ก็ มีสิทธิ์ลุ้นอีกนะครับเลข7เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยซื้อ ของรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือตอนนี้รัฐบาลเงินช็อตนะครับ ต้องการเอาเงินไปช่วยโควิดเยอะนะครับ ช่วงนี้ดาวพุธกับราหูอยู่กระดุมพระของดวงเมืองก็ทำให้การเงินใช้จ่ายเยอะนะครับของรัฐบาล ต้องกู้เพิ่มนะครับ ดาวเสาร์ยังเด่นนะครับ เด่นทั้งในราศีจักรและนวางจักรในนวางจักรก็เป็นมหาจักรนะครับ โดดเด่นมากนะครับดาวเสาร์เลข7อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ อย่ากระพริบตานะครับ เผย7 8มาด้วยกันงวดนี้นะครับ นอกจากนี้ ใน นวางจักรนะครับเลขเด่นก็มีเลข5กับเลข6นะครับ เลข5เป็นสีด้วยทางทักษะนะครับเด่นทั้งทางทักษะและเป็นเกษตรในนวางจักรนะครับ นอกจากนี้เลข6นะครับเลข6ในนวางจักรเป็นเกษตร6กับ5ยังมีสิทธิ์ลุ้นมานะครับ เลข1ก็เป็นราชาโชคนะครับในนวางจักร เลข1ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันนะครับ ส่วน เลข ในทาง ราศีจักรและนวางจักรมันอยู่จุดเดียวกันหรือเรียกว่า มีความมั่นคงไม่มีการเคลื่อนเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกว่าดาวได้โคตมะนวางนะครับคือเลข3กับเลข8นะครับเลข3กับ8ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับ โอเคนะครับต่อไปไปดู ดาวโคตมะราศีจักรนวางจักรครบหมดแล้วนะครับ คนที่เกิด วันพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นสีนะมีสิทธิ์ลุ้นครับพรุ่งนี้นะ ส่วนดาวจันทร์คนเกิดวันจันทร์ก็ดาวจันทร์เป็นกาลีนะครับทางทักษะก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ดูดาวแล้วติดพิษกันเยอะนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธราหูนะครับ148นี่ติดพิษครุฑนะครับส่วนเลข3อังคารติดพิษสุนัขนะครับ ก็ดวงดาวก็ไม่ค่อย เกื้อหนุนกันเท่าไหร่นะครับมันมีดาวคู่มิตร คู่ศัตรูนะครับ อย่าง4กับ8ก็ยังเป็นคู่ศัตรูอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ ก็ ในนวางจักร1กับ3ก็เป็นคู่ศัตรูที่ราศีมิถุนนะครับ แต่ในนวางจักร3 6ก็เป็นดาวคู่มิตรในราศีมิถุนนะครับ ราศีที่เด่นที่สุดก็คือราศีเมษนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสราศีเมษจะโชคดีมากนะครับ แต่ราศีกุมก็ยังลุ้นนะครับดาวพฤหัสเป็นสีทับลัคนานะครับ ส่วน ราศี พฤษภค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับดาวพุธราหูพักองศาด้วยนะครับพุธพักองศาทับราหูคู่ศัตรู ชีวิตค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนะครับ โชคลาภก็ เล่นน้อยๆหน่อยนะครับ แต่ดาวลาภะเป็นสีก็ ลองน่าจะรู้จากงานซะมากกว่านะครับ ส่วนราศีสิงห์นะครับดาวคู่มิตร36อยู่ลาภะก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ในระหว่างจักกลายเป็นดาวคู่ศัตรู1กับ3นะครับ ลองดูว่า ตัวไหนเด่นตัวไหนดังตัวไหนมานะครับ ไป ก็ ต่อไปไปดู ตัวสรุปนะครับ สรุป ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวให้เลือกนะครับเนื่องจาก มันมีความเสี่ยงสูงนะครับต้องใช้เลขหลายตัวนะครับโอกาสถูกค่อนข้างจะยากนะครับ 0.001% เพราะฉะนั้นต้องใช้พิจารณญาณในการเชื่อนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเอาพอเหมาะพอควรเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเงินทองหายากนะครับอย่าไปสุ่มเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ต้องประหยัดมัธยัสถ์ขยันทำมาหากินนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับหน้าที่คือต้องทำงานหาเงินนะครับ การเสี่ยงโชคก็ลุ้นเพื่อสนุกสนุกแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับจะได้มีเงินอุดหนุนรัฐบาลมีเงินช่วยแก้ปัญหาโควิดนะครับช่วงนี้ทั้งรัฐบาลและประชาชนเงินช็อตกันไปหมดนะครับ ต้อง เล่นอย่างระมัดระวังนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับอยากมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่บุญกุศลจะช่วยเรารอดพ้นไปได้นะครับ ส่วนปัญหาโควิดก็อย่าวิตกจริตมากเกินไปนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานโควิดก็จะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราเตรียมตัวเตรียมใจวางแผนชีวิตให้ดีนะครับช่วงนี้ดาวพักองศากันเยอะทั้งดาวพุธดาว พฤหัสดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็การงานอาจจะมีเหตุให้หยุดชะงักบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเตรียมใจไว้นะครับ เพราะมันก็พักทุกปีแหละครับนะเราเจอปัญหาพวกนี้ทุกปีแต่ปีนี้อาจจะหนักหน่อยเนื่องจากเจอโควิดนะครับขอให้พวกเราทำใจให้สบายนะครับ รักษาจิตใจให้ดีทำจิตใจให้สบายสวดมนต์ไหว้พระนะครับนั่งสมาธิ ก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีโชคมีลาภนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญกับพ่อแม่นะครับ ทำบุญช่วยศาสนา หรือการกุศลนะครับเพื่อที่จะสร้างบุญบารมีจะได้มีโชคมีลาภกันต่อไปนะครับ ก็ตัวที่เด่นๆคือตัวที่วงกลมนะครับนะถ้าใครมีงบน้อยก็เล่นเฉพาะตัววงกลมก็ได้หรือกระจายความเสี่ยงก็เล่น กันนิดนิดหน่อยหน่อยตัวละใบก็ได้นะครับลอตเตอรี่นะ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินทำบุญทำทานขอให้มีโชคมีลาภและมีเงินไปทำบุญทำทานกันต่อไปขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ